สวัสดีครับ นี่ก็เป็นข่าวอัปเดตสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับการสู้รบที่เกิดขึ้นในยูเครนครับ โดยมีข่าวออกมาครับในช่วงวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ ก็คือวันนี้ โดยเกิดเหตุไฟไหม้คลังน้ำมันในเขตของภูมิภาคเบลโกรอดของทางรัสเซีย โดยคลังน้ำมันแห่งนี้ครับตั้งอยู่ในเมืองบอริซอฟกาในภูมิภาคเบลโกรอด จากการรายงานนะครับไฟไหม้ในครั้งนี้มีความสูงประมาณ ห้าสิบ เมตรโดยมีการสอบถามผู้เห็นเหตุการณ์ว่าจุดที่เกิดไฟไหม้นั้นเป็นถังบรรจุปิโตรเลียม นอกจากนี้ครับยังมีรายงานอีกว่าโรงงานผลิตโครงสร้างเหล็กของสะพานบอริซอฟได้รับความเสียหายอย่างหนักจากเหตุไฟไหม้คลังน้ำมันในครั้งนี้ หากพูดถึงโรงงานที่ผลิตโครงสร้างเหล็กสำหรับก่อสร้างสะพานไครเมียที่ใช้ในการข้ามช่องแคบเคิร์ชปัจจุบันครับถูกควบคุมโดยกองกำลังของทางรัสเซีย โดยนายเวียเชสลาฟ กาสคอฟ ผู้ว่าการภูมิภาคเบลโกรอดมีการรายงานออกมาว่าก่อนจะเกิดไฟไหม้ที่คลังน้ำมันเหมือนจะมีกระสุนพุ่งเข้าสู่เขตโรงงานที่สร้างโครงเหล็กสำหรับก่อสร้างสะพาน นอกจากนี้ครับยังมีข้อมูลเพิ่มเติมออกมาจากผู้เห็นเหตุการณ์ โดยผู้เห็นเหตุการณ์นะครับได้มีการให้ข้อมูลว่าก่อนจะเกิดไฟไหม้ที่คลังน้ำมันตัวเขาได้ยินเสียงระเบิดเกิดขึ้น มันก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงที่เหตุไฟไหม้ในครั้งนี้ไม่น่าจะเกิดจากข้อผิดพลาดของทางฝั่งรัสเซียเอง โดยก่อนหน้านี้ครับในช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมา มีการรายงานจากทางฝั่งของทางรัสเซียว่ามีการสกัดกั้นโดรนที่ถูกส่งมาจากทางยูเครน และตอนนั้นสามารถสกัดกั้นได้ในภูมิภาคเบลโกรอดนี้เองโดยสาเหตุของไฟไหม้คลังน้ำมันในครั้งนี้ มีโอกาสเป็นไปได้สูงครับที่จะเป็นการโจมตีไม่ว่าจะเป็นจากโดรนหรือระบบจรวดของทางฝั่งยูเครน และบางทีครับจุดที่ถูกโจมตีอาจจะไม่ใช่คลังน้ำมัน อาจจะเป็นโรงงานที่ผลิตโครงสร้างเหล็ก เพราะว่าโรงงานแห่งนี้นะครับถูกควบคุมโดยกองกำลังของทางรัสเซียอยู่แล้ว ทางยูเครนน่าจะโจมตีเพื่อตัดกำลัง และผลจากการโจมตีโรงงานเนี่ยอาจจะส่งผลให้คลังน้ำมันที่อยู่ใกล้ๆเกิดไฟลุกขึ้นมาด้วย เราก็ต้องรอดูกันอีกทีว่าทางรัสเซียจะมีแถลงการณ์เกี่ยวกับเหตุการณ์นี้หรือไม่ ขอบคุณสำหรับการรับฟังสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ